CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Windows 11 ครับ กับวิธีการเข้า BIOS คอมพิวเตอร์ผ่าน Windows 11 ได้ง่ายๆครับ พอดีนะครับมีคนสอบถามว่าดูคลิปในการแนะนำวิธีการลง Windows 11 แล้วนะครับ ซึ่งนะครับเขาบอกว่าพี่ก๊อฟครับกดเข้า BIOS เนี่ยกดไม่ทันสักทีนะครับทำยังไงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเราสามารถเข้าผ่านตัว Windows 11 ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใช้ได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกค่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเข้าไปในการตั้งค่า BIOS นั้นทำยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเข้า BIOS คอมพิวเตอร์ผ่าน Windows 11 ได้ง่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคครับวิธีการใช้งาน Windows 11 ครับกับวิธีการเข้า BIOS คอมพิวเตอร์ผ่าน Windows 11 ได้ง่ายครับสำหรับการไปตั้งค่านะครับเพราะบางคนเนี่ยบอกว่าพี่ก๊อฟไปตั้งค่าบูตทำไม่เป็นนะแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะจะตั้งค่าคีย์ลัดคีย์บอร์ดบนโน้ตบุ๊กนะครับหรือสลับการ์ดจอในโน้ตบุ๊กเนี่ยบางทีเนี่ยเข้าไปใน BIOS นะครับในการตั้งค่าตรงนี้บางคนเข้าไป BIOS ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสามารถเข้าผ่าน Windows ได้ครับเริ่มต้นก็คือให้กดมาที่ Start ครับกดมาที่ Start ครับจากนั้นกดมาที่ Setting ครับ Setting นะครับตรงนี้หัวข้อ Setting นะครับกดเข้าไปครับจากนั้นมาที่หัวข้อ System ครับ System นะครับกดเข้าไปครับเลื่อนลงมาหาว่าคำว่า Recovery ครับ Recovery นะเนี่ยนะครับ Recovery นะครับเนี่ยครับสัญลักษณ์ Recovery นะกดเข้าไปครับ จากนั้นมาที่หัวข้อนี้ครับ Advanced Startup ครับ Advanced Startup ตรงนี้นะครับนี่นะครับที่เป็นรูปปุ่มคล้ายๆ Power นะตรงนี้ครับแล้วก็เลือกหัวข้อ Restart Now ครับ Restart Now นะครับตรงนี้นะกดเข้าไปได้เลยครับแล้วกด Restart Now ครับจากนั้นระบบจะ Restart เครื่องนะครับ Restart เครื่องทำอะไรก็คือมา Restart เครื่องเพื่อจะเข้าไปหน้าเขาเรียกว่า Choose Option ของตัว Windows ครับก็คือให้เราไปตั้งค่าได้ครับอ๋อแต่รอสักนิดนึงนะครับบางคนไม่เป็นแบบพี่กอมนะอันนี้ก็คือพอดีมันติด Windows Update นะครับมันจะขึ้นหน้าจอนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้มาที่หัวข้อ Troubleshoot ครับ Troubleshoot นะครับ Troubleshoot ที่เป็นรูปประแจเนี่ยไขควงนะเห็นไหมเนี่ยคือเข้าไปซ่อมแซมนะครับโหมดซ่อมแซมนะครับกดเข้าไปครับจากนั้นมาที่หัวข้อ Advanced Option ครับ Advanced Option นะครับหัวข้อที่2นะตรงนี้ครับ Advanced Option อย่ากดผิดนะกดเข้าไปตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับมันจะมีหัวข้อคำว่า UEFI นะครับ UEFI นะครับที่เป็น Firmware Setting นะครับตรงนี้ครับ UEFI นะครับตรงนี้นะให้กดตรงนี้ได้เลยครับอันนี้ก็คือไปเข้าไปในส่วนของ Boot BIOS นะครับกดเข้าไปครับแล้วกดคำว่า Restart ครับ Restart นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเข้ามาที่หน้า BIOS แล้วครับเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เลือกไปตั้งค่าได้เลยครับว่าต้องการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบูตนะครับหรือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะเราสามารถไปตั้งค่าความปลอดภัยใน BIOS ได้ เพื่อป้องกันคนอื่นเอาเรียกว่าเอาคอมเราไป จะไปตั้งค่าในการลบ Windows หรืออะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความปลอดภัยตั้งแต่เขาเรียกว่า BIOS เลยนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคในการเข้า BIOS ผ่าน Windows นะครับได้ง่ายใครที่ใช้งาน Windows 11 อยู่นะครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานเผื่อว่าเป็นเทคนิคพื้นฐานที่เราอาจจะจำเป็นต้องใช้ในอนาคตครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ